สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube Chula Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะเห็นว่ามันจะมีข่าวเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ ไอ นะคะแล้วก็มีเกี่ยวกับในเรื่องของ cyber attack อาชญากรรมไซเบอร์เข้ามาเกี่ยวข้องเดี๋ยวบางทีก็จะมีว่าโอ๊ยตายละเดี๋ยวคนนี้ถูกดูดเงินจากในมือถือไปนะคะเอาจากใน bank account อะไรอีกต่างๆวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเอ๊ะณปัจจุบันตอนนี้นะคะสถานการณ์ เอ ไอ กับในเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยมันเป็นอย่างไรแล้วคนเราทั่วๆไปเนี่ยจริงๆเราสามารถที่จะมีวิธีการป้องกันหรือพยายามที่จะระมัดระวังอย่างไรได้บ้างนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านดรปรเมศวร์ กุมารบุญท่านอาจารย์ตอนนี้เป็น อาจารย์พิเศษนะคะแล้วก็ยังเป็นนักอาชญา วิทยานะคะของภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาของคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะเราเคยได้มีโอกาส
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับผม
เชิญอาจารย์มาออกในรายการครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้เนี่ยอย่างที่เปิ้ลได้เกริ่นนะคะณปัจจุบันเนี่ยโอ้ยตอนนี้มีโทรศัพท์เนี่ยตอนแรกเราก็ว่าดีเนาะแต่เดี๋ยวนี้พอคนโทรกริ้งมาปุ๊บเราก็ไม่อยากที่จะรับเลยเพราะว่ามันจะมีกลัวว่าเดี๋ยวจะมี
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
คนเนี่ยมาล้วงความลับของเราไม่ใช่แค่ล้วงความลับแต่เอาเงินเราไปด้วยนะคะก็เลยอยากที่จะ
ครับ ครับ ครับ
ถามอาจารย์ว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเออเอาเกริ่นก่อนก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเพราะมันเกี่ยวกับในเรื่องของ
ครับ
เอ ไอ ด้วย
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์เอ่อให้คำจำกัดความของ เอ ไอ นิดนึงได้ไหมคะว่า เอไอจริงๆมันคืออะไรคะ
ได้ครับ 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 ก็จริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยก็คือเราคุ้นเคยกันในในภาษาไทยที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับก็เราก็อาจจะเข้าใจว่าโอ้โหมันกลายเป็นสิ่งที่มันเก่งกว่าสมองมนุษย์
ค่ะ
ก็คือเป้าหมายก็คืออยากให้คิดได้ดีกว่าคนเร็วกว่าคนนะครับ
อืม อืม
ก็มีการศึกษามา ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ใน เอ ไอ เนี่ยเป็นภาพใหญ่เหมือนเป็น universal เป็นเป็นเซตใหญ่นะครับ
อืม
ก็จะมีหลายๆวิธีการนะครับ ซึ่งเรื่องใหญ่ที่สุดตอนนี้ในในในส่วนของ เอ ไอ ที่เรียกว่าเป็น subset เขาเรียกว่าเป็น machine learning นะครับ ก็คือ เป็นจักรกลเรียนรู้นะครับ แต่คราวนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าใจตอนปลายเนี่ยเราต้องมามามาชี้เห็นก่อนว่าเอ๊ะ เอ ไอ มันทำงานยังไง มันมันจะมีแนวโน้มอย่างไรนะครับ คือ machine learning เนี่ย จำเป็นต้องมี Data นะครับมี Data Set ให้เขาเรียนรู้นะครับเช่นว่า
อืม
แยกรูป อะไรคือส้มอะไรคือมะนาวคล้ายๆกันเนี่ยแต่ว่า train ข้อมูลไปแบบ สี่พัน หรือหมื่นนะครับเพื่อแยกออกนะครับมันก็จะ
ค่ะ
เป็นเป็นจำ pattern ได้นะครับส่วน
อืม
subset ของ Machine Learning มันก็จะมีสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าเรียกว่าเป็น Deep Learning อีกนะครับ
อืม
อาจจะวิเคราะห์ไปลึกซึ้งถึงว่าเป็นส้มพันธุ์อะไรหรือต้องปลูกแบบไหนใส่ปุ๋ยอย่างไรมันจะมีความละเอียดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา ค่ะ
เอ ไอ ตอนนี้นะครับที่เราเรียกว่าเป็น Machine Learning เป็นเป็น pattern สำคัญใน เอ ไอ เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เหมือนกับรู้ว่าเราต้องการอะไร
อืม
แล้วก็นำเสนอ โดยที่เราไม่ต้องสั่ง ว่าเราชอบอะไรนะครับ
อืม อืม
เช่นบางทีเราเข้าไปเว็บไซต์ ช้อปปิ้งออนไลน์
ค่ะ
เขารู้เลยด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยไม่ได้ชอบของแพงเรากำลังมองหาของมือสอง
ใช่
ประมาณนั้นเลยนะครับหรือเราเราชอบอาหารอร่อยร้านไหนที่อยู่ใกล้บ้านหรือแม้แต่แค่เราคิดเนี่ยเฟซของ
ค่ะ
Facebook เราก็นำเสนอไปแล้ว
อา
ประมาณนี้นะครับทีเนี้ย ผมจะเล่าให้ฟังเรื่อง stage ของมันนะครับ ใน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  เอ ไอ ในศาสตร์ของ เอ ไอ เนี่ยมันจะมีอยู่สาม stage นะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็น นักวินักมาจากนักวิทยาศาสตร์ในอดีตนะครับก็คือ
อืม
stage แรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ไทโคบรานะครับ stage สองเนี่ยเรียกว่าเป็นแคปเลอร์ stage สามเรียกว่านิวตัน
อืม
ไทโคบราเนี่ยเป็นเป็น เป็นคนในในอดีตที่แบบ ชอบดวงดาวมากนะเป็นนักดาราศาสตร์ยุคแรกแต่เขาไม่นับเป็นนักดาราศาสตร์
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าบันทึกดวงดาวในจักรวาลทุกวันทุกวันตั้งแต่เด็กนะครับ
อืมๆ
แล้วสามารถทำนายได้ว่า เออปีหน้าเดือนหน้าจะรูปแบบ pattern เป็นอย่างไรเฉยๆ
อืม ค่ะ
แล้ว มารู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งชื่อแคปเลอร์นะครับก็เลยให้ขอให้แคปเลอร์มาเป็นผู้ช่วยแต่ปีถัดมา ไทโคบาเสียชีวิต
อืม
แต่ว่าแคปเลอร์เนี่ยสามารถคำนวณได้จาก pattern ที่เพื่อนเคยบันทึกไว้ ก็เลยได้รับแต่งตั้งเป็นนักดาราศาสตร์คำนวณได้ว่าปีหน้าเดือนหน้าดวงดาวจะเป็นรูปแบบไหน
อืม
แต่คนที่ถือว่าเป็น enlightenment จริงๆเนี่ยคือนิวตัน
อื
นิวตันเห็น
ม
pattern ของทั้งคู่แล้วสามารถตั้งกฎได้ F เท่ากับ เอ็ม เอ เอาความรู้จากกาลิเลโออะไรสร้างเป็นกฎแล้วกลับมาควบคุมสังคมปรากฏการณ์ทำนายได้อันเนี้ย เอ ไอ ยังเพิ่งถึงในระดับที่เรียกว่าไทโคบราแล้วก็มาแคปเลอร์ยังไม่ถึงกับฉลาดเหมือนนิวตัน
อืม อื
นะครับเป้าหมายของศาสตร์ในวิทยาศาสตร์กับสังคมศาสตร์
ม
มีอยู่สี่อย่างเหมือนกัน
ค่ะ
อันดับแรกคือบรรยาย
ค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอันดับสองเรียกว่าอธิบาย
ค่ะ อืม
ความเป็นเหตุเป็นผลเป็น cause and effect มี factor แบบนี้แล้วจะเป็นยังไงขั้นที่สามคือพยากรณ์
ค่ะ อืม
ขั้นที่สี่คือกลับมาควบคุมปรากฏการณ์สังคม
อืม อืม
วิทยาศาสตร์นี่ทำได้หมดแต่สังคมศาสตร์เนี่ย บรรยายได้อธิบายได้เต็มที่พยายามจะพยากรณ์
ค่ะ
ยังไม่สามารถกลับมาได้เพราะว่าวิธีวิทยาเรายังยังไม่ก้าวไกลเช่นบางครั้งเนี่ยเราจับกลุ่มตัวอย่างสี่ร้อยคน
อืม
สองพัน คนแล้วพยายามมาอธิบายมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์
ค่ะ
เพราะทำซ้ำกี่ครั้งก็ไม่เหมือนเดิม
อืม
ทีเนี้ยเรารู้แล้วว่า AI เนี่ย stage ของเขาเนี่ยเพิ่งอยู่ Kepler ก็คือเพิ่งจะพยากรณ์ได้
ค่ะ
ยังไม่ถึงกับเป็นมนุษย์ที่จะมาหาคำตอบอะไรใหม่ๆนะครับที่มันจะฉลาดล้ำไปได้ขนาดนั้นเพราะเขาเรียกว่าอัลกอริทึม
อืม อืม
มนุษย์ยังคิดอัลกอริทึมให้ให้ไม่ได้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือเรียกว่าเป็น pattern recognition นะครับเดิมก็เกิดจาก
ค่ะ
pattern แบบประเภทสถิติมาก่อนนะครับไอ้สิ่งที่เป็นอัลกอริทึมใหม่ๆเนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็น knowledge discovery นี่มันยังมันยังไม่ไม่ฉลาดขนาดนั้น
อืม
อันเนี้ยเราเข้าใจแล้ว stage ของของของ AI
ค่ะ
ต้องมีการ train ข้อมูล
อา
โอ้โห deep learning เนี่ย matrix มันแบบ row and column เนี่ยเป็นร้อยล้านข้อมูลครับอาจารย์ในการคำนวณแล้วก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่เร็วประมาณนี้นี่ครับเป็นภาพภาพกว้างๆของ
ค่ะ อืม อือฮึ
AI ก่อนนะครับ
อืมเพราะฉะนั้น อ๋อ โอเค ก็ อ่า สรุปก็คือมัน มันฉลาด แต่มันยังไม่ได้ฉลาดอย่างที่ อย่างเราๆ
แต่เราคิดอยู่ครับครับ
อ่าแต่แค่มันยังไม่ค่อยฉลาดเหมือนเรา ๆ มันก็ทำให้เราเสียหายแล้ว
ใช่
นะคะอาจารย์ขา
เราก็ยังตกใจเลยนะครับความฉลาดมันครับ
ใช่ ค่ะ คราวนี้มาลิงก์ไอ้ตรงเกี่ยวกับ
ครับ
เอาใกล้ตัวมากเลยที่ตอนนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยแล้ว
ครับ ครับ ครับครับ
AI มันไปช่วยยังไงอาจารย์
ครับโอ้โหตอนนี้ตอนแรกๆเนี่ยผมผมติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็ทั้งเห็นเองทดลองเองบ้างเนี่ยตอนแรกก็ไม่เชื่อเรื่องแอปดูดเงินมันจะเป็นไปได้ยังไงมันถ้าเราไม่คลิกไม่อะไรระบบโอ้โหวิศวกรเขาออกแบบกันมาเป็นสิบสิบปีนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็เริ่มเริ่มมีให้เห็นในร่องรอยนะครับคือการทำวิจัยทางด้านอาชญาวิทยาเนี่ยยากในการหาหลักฐานเพราะถ้าหาเจอเขาก็ผิดกฎหมายก็ต้องจับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือไปกล่าวหาใครก็เดี๋ยวจะสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายเราใช้คำว่าสงสัยนะครับแล้วก็ค้นคว้าดูนะครับคือแอปดูดเงินต่างๆเนี่ยตอนนี้ผมแนะนำก่อนเลยเดี๋ยวลืมนะครับข้อแรกไม่คลิกไม่โดน
ค่ะ ไม่คือ อ๋อ โอเคค่ะ
นะครับไม่คลิกไม่โดนนะท่านผู้ชมก็ต้องต้องท่องไว้เลยไม่คลิกลิงก์อะไรแปลกๆนะครับมันจะเป็น
อา
เอช ที ที พี บี ไอ ที อะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งคลิกนะครับอันดับสองเนี่ยไม่ได้โปรโมทสินค้านะครับเพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ก็รณรงค์ให้ให้เราโหลดแอป
อา
Who's Call นะครับแอป Who's Call เนี่ยเป็นแอปที่คอยเตือนว่าเขาจะมีเบอร์แบบเป็นสิบ
อ๋อ ค่ะ
สิบล้านเบอร์ว่าใครเป็นอาชญากรนะครับโทรมามันจะขึ้นเลยนะครับเบอร์ต้องสงสัยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ก็กดวางไป
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ลูกหลานเราก็ต้องช่วยโหลดให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
อันนี้แอป Who's Call ใช่ ไหม เผื่อทาน
Who's Call ใช่ครับใช่ครับ
ก็ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็ซี
ใช่
เอ แอล แอลเลยนะคะค่ะ
ครับครับครับอัฟโตพีเอส call ครับผมครับครับ
เผื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทางบ้านจะได้โหลดเอาไว้ เพราะตอนนี้โอ้ยโทรศัพท์มาไม่กล้ารับ <laughs> ประมาณนั้น
โหลดไปเลยครับ ครับครับครับ ข้อที่สามก็คือถ้ามีเบอร์แปลกโทรมานะครับ
ค่ะ
กดทิ้งเลย
อืม
คืออาชญากรเขาใช้ AI กับ Random กับ Automation นี่คล้ายๆกันนะครับเริ่มคล้ายๆกันอาชญากรเขาจะใช้คอมพิวเตอร์ในการที่สุ่มโทรพูดง่ายๆแบบนั้นนะครับเขาจะไม่โทรซ้ำเพราะฉะนั้นเรากดวางสายไปก่อนคือถ้าเบอร์สำคัญจริงๆคนปกติจะโทรกลับ
อืม อืม อือฮึ อืม อาค่ะ
หรือถ้าเราร้อนใจเราค่อยโทรกลับ
ค่ะ
คือถ้าโทรกลับเป็นอาชญากรจะโทรไม่ติด
อา โอเค
อ่านะครับอันนี้สามข้อ
อา เพราะเจอบ่อย
<laughs> สามข้อครับครับครับ
อาไม่ได้โทรเพราะว่าไม่ว่าง ไม่ได้หายโทรกลับมันไม่ติดแฮะค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ ปีที่แล้วเนี่ย Who's Call ที่อย่างที่ผมบอกเนี่ยเขาก็มีรายงานนะครับว่าอาชญากรเนี่ยโทร สิบเจ็ด ล้านครั้ง
อืม
นะครับจากจากปี หกสี่ โทรแค่ หก ล้านกว่าครั้งเนี่ยนี่นี่คือต่อปีแล้วหารมา สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยเยอะมาก
อืม
ขณะที่ภาครัฐไทยเราเนี่ยทำอินโฟกราฟิกอัพ Facebook คนกดไลค์ห้าร้อย แชร์สองร้อยอันเนี้ยนะฮะ
มันไปไปไม่ ถึง balance ใช่
balance perception ใช่ครับไม่ไม่ไม่สมดุลกันนะครับทีเนี้ยอย่างที่สงสัยว่าแอปเนี่ย
ๆ
อ๋อไม่คลิกไม่โดนละรอดละปลอดภัยเราก็ไม่คลิกนะครับผมมือถือผมทุกคนเนี่ยผมเห็นในข้อความน่าจะเยอะเหมือนกันนะครับแต่ทีเนี้ยเอ๊ะมันมันจะเริ่ม
อืม
มีวิวัฒนาการอย่างไรนะครับแต่ตอนเนี้ยนะครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่ ทุกคนจะไปจบนะครับจบที่การ add ไลน์ ไม่ว่าเราจะคลิกหรือจะโทรสุ่มมาโน้มน้าวจูงใจ เขาเขาเรียกว่าเป็น social engineering นะครับไม่ว่าจะหลอกให้เราลงทุนหรือทำให้เรากลัวทำผิดคดีนะครับหรือหลอกให้รักอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายจบที่การ
ค่ะ
add ไลน์
อืม
add ไลน์และโน้มน้าวจูงใจนะครับวิดีโอคงวิดีโอคอลวิดีโอคอลนี่แหละครับเริ่มใช้
ค่ะ <clears throat>
เอ ไอ Deepfake มาหลอกประชาชน
อ๋อ
เอารูปเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วขยับปากตามนะครับเสียดายผมไม่มีวิดีโอเปิดให้ดูนะครับขยับปากตามนะครับทุกวันนี้
อืม อาค่ะ
มันมีแอปฟรีด้วยซ้ำไปนะครับก็คือพิมพ์พิมพ์ว่าอยากให้พูดอะไรในรูปภาพนิ่งนะครับแล้วก็ขยับปากตามแล้วเสียงเลือกได้อีกเป็นเสียงเราหรือเป็นเสียงใคร
ค่ะ อือฮึ
เสียงลีโอนาร์โด ดิคาปริโอหรือดาวนี่จูเนียร์ก็ว่าไป
อา ค่ะ
ก็มีแบบนี้มาหลอกลวงเป็นชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มี
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็น แนวโน้มที่แบบ เบื้องต้นในปัจจุบันครับแต่ทีเนี้ย
ค่ะ
มันก็มีลูกเล่นอีกเยอะนะครับ ก็มันจะมี ใน Play Store สำหรับคนที่ใช้ Android
ค่ะ
กลายเป็นว่าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Anti เขาใช้คำว่า เอ ไอ Anti Scam อะไรพวกนี้ Anti Virus นี้เลยใช้คำนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันแฝง malware ในแอปดูดกันอยู่ในนั้นด้วยซ้ำ
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับไปอยู่ใน ใน Play Store ใน App Store บ้างนะครับหรืออย่างถ้าส่งลิงก์มาในข้อความเราเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่นอกแอป
อืม
นะครับหรือส่งใน ไลน์ มาให้เราให้เราโหลดทำนองนี้นะครับในระหว่างที่เรากดไปเนี่ย สิ่งที่เราผิดสังเกตนะครับเราจะเริ่มเห็นมันมีวิดีโอ play นิดนึงนั่นคือการกำลังติดตั้งถ้าเราไหวตัวทันรีบกดปุ่มปิดกับ
อืม
volume ลงเนี่ยค้างมันจะ shutdown มือถือเรา
อ๋อ เหรอคะ
หรือเราโอนไปแล้วกำลังโอนอะไรทำกำลังทำธุรกรรมคิดได้ทันทีรีบปิดเครื่องก่อนนะครับ
<clears throat> ค่ะ ปิดคือปิดเลย turn off เลยนะคะ
ปิดเลยปิดถ่าย turn off เลยนะครับ
อื มค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย การที่พอเราลงแอปพวกนี้นะครับ step ต่อมาเนี่ยมันแอปพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นแอปรีโมทก่อน ก็คือเขาจะเห็นหน้าจอเราหมดเลย
อืม อา
หรือแม้แต่กดเลื่อนเราเห็นเลยว่าโอ้โหถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยมันขยับขยับเลยนะครับแต่แต่นั้นมันลึกซึ้งไปโดยทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นเว็บแอปแอปขออภัยเป็นแอปพลิเคชันอย่างเช่น
ใช่
TeamViewer AnyDesk ก็คือสำหรับการช่วยเหลือ คนในการลงโปรแกรมในการแก้ปัญหาคอมหรือมือถือนะครับเขาจะเห็นมาหมดเลย
ใช่
เขาเรียกว่า live
ค่ะ
live video เหมือน live video หน้าจอเราตอนนี้ทุกธนาคารของไทยเรานะครับพอ detect ได้ว่ามีการไลฟ์ปุ๊บแอปจะทำงานไม่ได้เลย ธนาคารเราแก้ไว้แล้ว
อ๋อเหรอคะ
แก้ไว้แล้วครับ แก้ไว้แล้วครับครับ
โอเค ค่ะเพราะว่าจริงๆอาจารย์เปิ้ลเปิ้ลอะเปิ้ลเจอไอ้เนี่ยที่มันสามารถที่จะตรงเข้ามาแล้วก็เห็นข้อมูล
ตรงเนี้ย ครับ ครับ ครับ
ของเราในคอมพิวเตอร์เลยตอนนั้นที่เปิ้ลเอาคอมพิวเตอร์ไปซ่อม
ครับ ครับ
แล้วที่พวกคอมพิวเตอร์อะเขาสามารถที่จะ
ครับ
add เอ่อไอ้โปรแกรมที่อาจารย์ว่าค่ะให้เราคลิกลิงก์ปุ๊บเขาสามารถที่จะมา
ครับครับ ครับ
control คอมพิวเตอร์ของเราว่าเออพอมันเกิดเรื่องนี้เปิ้ลบอกอ๋อมันก็คือใช้สไตล์เดียวกันเลยแต่มามือถือของเรานั่นเอง
ครับครับครับ ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นรีโมทนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เรากดยอมรับทั้งนั้นเลย
อืม
ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยนะฮะมันต้องหลาย step ซึ่งเขาจะใช้การโทรใช้ไลน์อะไรทำนองนี้ให้เรา
อืม
ให้เราตามตามเพราะเขาเห็นหน้าจอเราหมดนะครับเขาเปิดดูข้อความเราได้ดูไลน์เราหรืออยู่ใน
อืม
Messenger เราได้หมดเลยนะครับตรงเนี้ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ที่ต้องระวังนะครับแต่ทีเนี้ยจากการค้นคว้าของผมนะครับที่อันนี้ยังไม่ได้เห็นกับตาแต่ว่าที่เอามาพูดตรงเนี้ยสำหรับคนที่ทำงานนะครับอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจหรือฝ่าย
อืม <clears throat>
ไอ ที ของธนาคารได้ค้นคว้าตามแล้วรีบป้องกันก่อนนะครับมันเป็น step หนึ่งที่เป็นเป็น เอ ไอ ละคราวนี้เป็นแอปดูดเงินจริงๆโอ้โหนะครับก็คือว่าจากแต่เดิมเนี่ยมันเป็น
อืม
automation ก่อนอย่างที่บอกว่าพอเรายอมรับมัลแวร์บางอย่างไปแล้วเขายังไม่รีบโอนนะครับ
ใช่ ค่ะ
เขาเก็บไว้รอตอนเราหลับตอนเรานอนเราไม่เห็นธุรกรรมเขาจะเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งได้รับอีเมลว่าส่งเอ่อ
อา
document เอ่อเขาเรียกว่าเป็นบัญชีย้อนหลังกลับมาผมยังไม่กล้าเปิดเลย
อ๋อ
กลัวกลัวกลัวไปหมดไปแล้วครับ
<laughs> ใช่ๆ
คือคราวนี้
<clears throat>
เอ ไอ มันจะทำ automation ทุกอย่างตั้งแต่ว่าเขาเรียกเป็น overlay attack นะครับ
ค่ะ
เรากดแอปธนาคารปุ๊บมันจะ generate หน้าแอปปลอมขึ้นมาทับเรา
อืม
เรากรอก password มันจะแทนที่จะไปลงธนาคารไปลงในเซิร์ฟเวอร์ของอาชญากร
อา
เรียบร้อยเลยคราวนี้วันหลังเขาก็มา
ค่ะ
control ก็ได้อีกนะครับ
อืม
แล้วกรอกเงินให้นาย A ยอดเท่านี้มันก็ทำ overlay attack ก็คือทำหน้าจอขึ้นมาหลอกเรานะครับให้เราเห็นว่าเป็นเป็นตัวเลขนี้จริงแต่มันส่งไปธนาคารเป็น
เป็นอื่น
บัญชีนาย B
อา
และตัวเลขเท่าที่เขาต้องการ
อื
แต่เรายังเห็นเป็นหน้าเป็นข้อมูลชุดเดิมนะครับทีเนี้ยพอ
ม อะฮะ
โอ ที พี
เออ
ส่งกลับมานะครับมันก็เปลี่ยนอีกหน้าจอเป็น overlay attack ซ้อนขึ้นมาว่าเป็นยอดเดิมนะเป็นบัญชีนาย
อาๆ
A นะ แต่เราเขาได้ โอ ที พี แล้วกดโอนเรียบร้อยเลย
อืม
นี่คือแอปที่แบบเป็น เอ ไอ จริงๆที่
ค่ะ
ที่เราเห็นกันในในในอินเทอร์เน็ตนะครับท่านผู้ถ้าผู้สนใจนะครับก็เข้า
อืม
YouTube เนี่ย search banking Trojan นะครับ
อือฮึ
Sharkbot อะไรทำนองนี้นะครับก็จะเป็นเป็น
ค่ะ
keyword ให้ให้คนที่สนใจนะครับก็น่ากลัวนะครับส่วนใหญ่เนี่ย Android ที่มี malware พวกนี้อาชญากรเนี่ยจะกลายเป็นว่าเขามี war room เลย
อืม
เห็นในทั้งประเทศในภูมิภาคมีใครติด malware นี้แล้วบ้างหลายคนติดแล้วแต่ไม่รู้ตัวเพราะเราไม่มีเงินให้เขาขโมย
อ๋อ
เขากำลังเฉยๆอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นเทรนด์หนึ่งที่ที่ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวครับ
ค่ะ อาจารย์คะขอขอถามนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
คืออย่างบางทีเปิ้ลสงสัยเวลาที่ได้ข่าวแต่เปิ้ลไม่ได้มีโอกาสไปไปไปศึกษาตรงนั้นเยอะอะค่ะ
ครับครับ
ที่เขาบอกว่าพอกดลิงก์มาปุ๊บแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเขาดูดเงินเราไปหมดเลยเปิ้ลเลยสงสัยว่าเอ๊ะโดยปกติเวลาเราโอนเงินทีอะเราต้องมี password
ใช่ครับ
แสดงว่าเขาไม่จำเป็นต้องรู้ password เราเลยเหรอหรือว่าเขา
เขา
อาจทางอ้อมหรือบางทีข่าวเขาไม่ได้ออกหมดว่าจริงๆคนนั้นไปบอกว่ามันมี password หรืออะไรอันนี้ตรงนี้เปิ้ลเลยงงว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้าเราไม่พูดแค่กดลิงก์เฉยๆแต่มัน
ใช่ ใช่ใช่ ครับครับ ครับ ครับ
มันสามารถดูดเงินเราไปได้หมดเลย
ครับอย่างที่อาจารย์เข้าใจถูกละนะครับเท่าที่เห็นในข่าวเนี่ยส่วนใหญ่ข่าวให้รายละเอียดไม่หมดแล้วเหมือนกับเราได้ยินคำว่าแอปดูดเงินแอปดูดมันเหมือนกับอยู่ถูกขโมยไปเลย
อา อา
ซึ่งเท่าที่ผมตามที่เกิดในไทยเนี่ยยังไม่ขนาดนั้น
อืม
ก็คือเขาเรียกว่าถูก social engineering ถูกโน้มน้าวจูงใจให้หวาดกลัวให้อะไรก่อนจนบอกเขาในที่สุดนะครับ
อืม
เต็มที่เลยจริงๆเนี่ยทำ overlay attack ขึ้นมานะครับก็คือว่าส่งลิงก์สรรพากร ดี เอส ไอ มา
ค่ะ
และให้คุณ สมัครสมาชิกก่อนโดยการกรอก password แล้วกรอกยังไงเนี่ยก็ไม่ผ่านสักทีเพราะอาชญากรเขาออกแบบแอปให้มันบีบมาให้เรากรอก password ที่เราเข้าธนาคาร มัน
อ๋อเข้าใจเลยค่ะ
อ่ามันจะให้เราแบบคุ้นๆว่าเราชินกับ password อะไรนะเพราะพยายามบีบเนี่ยทำให้เราสมัครไม่ผ่านมันมันเป็นอย่างนั้นมากกว่าใช้วิธีอื่น
อืม อืม อืม
ไม่กับถึงกับเทคโนโลยี
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างที่
ค่ะ
ที่เล่าให้ฟังว่าถ้าเขาเห็นหน้าจอเราทั้งหมดเนี่ย ไอ้ two factor authent เนี่ยที่บอกว่ากรอก password แล้วเดี๋ยวจะมาใน two factor authent เนี่ยสองชั้นเขาก็เห็นอีกเหมือนกัน
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่น่ากังวลครับ
หรือหรือบางทีที่เราบอกว่าที่ตอนเนี้ยค่ะคอมพิวเตอร์น่าจะมีเยอะที่บอกว่า
ครับ
save save password นะ save password นะ
ครับ
คือถ้า save อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยถ้าเขามาในคอมพิวเตอร์เราได้เขาก็เอาไปหมดเลย password ได้เลยเนาะอาจารย์
ก็ไม่ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันแต่แนวโน้มในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้
อืมเพราะบางทีเราก็ password มันเยอะมันจำไม่ได้ให้คอมพิวเตอร์ช่วยจำประมาณนั้น
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับครับในชิลีเนี่ยนะครับก็
อืม
ถึงกับธนาคารล่มไปเลยนะครับธนาคาร
อืม
น่าจะชื่อ Banco Estado นะครับ
อืมค่ะ
คือคือเท่าที่ผมไล่ตามศึกษาดู มันก็มาในหลายรูปแบบตั้งแต่พนักงาน
อืม
work from home เอ่ยนะครับหรือทำงานเห็นอีเมลเนี่ยไปคลิกไฟล์ที่ดูเหมือน Word
อืม
Excel พี ดี เอฟ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยมันจะมี dot ต่อไปอีกนะครับถ้าเราไม่สังเกต dot ต่อท้ายเสียได้ไม่มีภาพนะครับแต่ถ้าใครสนใจก็ keyword นะครับ search Google Banco Estado Chile
อือฮึ
อันนี้ขโมยได้แต่ username password ลูกค้าไปจนถึง โอ ที พี มือถือ
โอ้โฮ
นี่แหละธนาคารต้องปิดตัวลงไปเลยนะครับมันมันก็มันก็สร้างความเสียหายรุนแรงมากนะครับ
อืม อืม
กลุ่มนี้เป็น เป็นกลุ่ม แฮกเกอร์รัสเซียที่มีชื่อเสียงในในกลุ่มที่คนที่สนใจเรื่องอาชญากรรมไซเบอร์มากนะครับ
อืม
ตอนแรกเนี่ยชื่อกลุ่ม REvil นะครับที่ที่ทั้งโจมตีในอเมริกาใต้และในสหรัฐอเมริกาช่วงโควิดเนี่ยสร้างความเสียหายมโหฬารในปี
อืม
หกสี่เนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ยโจไบเดนต้องไปขอพบปูตินที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะคุยกันห้าชั่วโมงเลย
อ๋อ
คืออเมริกานอกจากจะเจอโควิดหนักดุลการค้าหนักยังมาเจอ ransomware มาเจอแฮกเกอร์เหล่านี้อีกนะครับ
ใช่ อืม
เลยเป็นเหตุที่ตามมาเนี่ยเราก็เห็นว่าเออพอเกิดสงครามขึ้นอเมริกาก็เลยถอนเพราะว่าวันที่ประกาศจะรุกยูเครนเนี่ยกลุ่ม REvil ถูกกวาดล้างในรัสเซียเต็มไปหมดเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับก็แปลกดีครับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องน่าสนใจถ้าเราได้เห็นนะครับทิศทางว่าพวกพวกเขาจะไปทางไหนเพราะกลุ่มแฮกเกอร์ใหญ่ๆของโลกเนี่ยก็คือตอนนี้องค์กรใหญ่ที่สุดที่เราเห็นในข่าวนะครับในข่าวต่างประเทศหรือใน
อืม
YouTube เนี่ย ชื่อกลุ่ม Evil Corp
กลุ่มอะไรนะชื่ออะไร นะ Evil Corp Evil เลยนะคะ Evil จริงๆค่ะ
Evil Corp คล้ายๆ ใช่ครับคล้ายๆคล้ายๆกับหนังเลยหนังชื่อเรื่อง Mister Robot หนังเรื่องนี้คล้าย
อืม
เรื่องแฮกเกอร์เรื่องจริงมากเลยนะครับใครสนใจติดตามดูกลุ่ม
อืม อือฮึ
Evil Corp เนี่ย ธุรกิจเขามีอยู่สี่อย่างอย่างแรกก็คือเรื่องของ
อืม
Banking Trojan โจมตีสถาบันการเงินโดยตรงอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับขโมย User Name Password ไปจน โอ ที พี นะครับสองก็คือ Ransomware
อืม
ก็คือเป็น Ransom องค์กรต่างๆโดยตรงเองนะครับสามเนี่ยเป็น Ransomware as a Service
ค่ะ
พวกเนี้ย ไปเขียน tool นะครับเขียน tool ในการ ransom แล้วก็โพสต์ขายใน dark web
อืม
ให้เด็กๆซื้อนะครับ
อ๋อ
กลายเป็นอ่าก็คือไปตั้งชื่อแก๊งเอาเองอ่ะอยากเท่นะครับใช้เงินไม่เท่าไหร่เองไปวาง
อืม
ransom เรียกค่าไถ่บริษัทนู้นบริษัทนี้สถานสงเคราะห์คนชราโรงเรียนโรงพยาบาลก็ว่าไป
ค่ะ
ขายเครื่องมือนะครับนี่เป็นธุรกิจหนึ่งแต่พอเรียกค่าไถ่แล้ว ไม่ยอมจ่าย
อืม
เขาก็จะมี Data Auction
ค่ะ
เอาข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลองค์กรนั้นนะที่ที่ถูก ransom ไว้มาประมูลขาย
อืม
และแน่นอนครับในยุโรปในอเมริกาในต่างประเทศเนี่ยเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยโทษรุนแรงเขาปรับรุนแรงเขาก็มาเลือกขาย sensitive data ซึ่งมีโทษสูงมาก
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นกลุ่มนี้ก็น่าน่าสนใจติดตามนะครับกลุ่มนี้เดิมเนี่ยเป็นเป็นเด็กหนุ่มยูเครนแล้วมาโตในมอสโกนะครับรีโมทโอ้โหที่เราไม่เคยเชื่อว่ามันจะเป็นได้จริงนะครับจากรัสเซียนะครับมา
อือฮึ
โจมตี บริษัทบัตรเครดิตธนาคารในอเมริกามันรุนแรงขนาดนั้นเลยเนี่ยนะครับผู้นำหนุ่ม
ค่ะ
ชื่อแม็กซิมยาคูเบสนะครับคนเนี้ย
อา
เอฟ บี ไอ เนี่ยนะ website ประกาศจับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเลย
อืม ร้อยห้าสิบล้านเลยนะคะโอ้
ใช่ครับสนใจก็ลองไป search ดูนะครับแม็กซิมยาคูเบส
เชิญดูเผื่อมาเมืองไทยจับเลย
จับเพื่อจับแล้วแบ่งพวกเราด้วยนะครับค่าค่าค่าจ้างนำจับนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นแก๊งหนึ่งที่เราจะเห็นเทรนด์ว่าอ๋อเนี่ย
เออค่ะ
business เขามีสี่รูปแบบอย่างที่บอกนะครับเรื่อง ransom วง ransomware อะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่คลิกไม่โดนละ
อืม
สองเนี่ยองค์กรต่างๆต้องพยายามหา tools นะครับมามาตรวจจับ
อือฮึ
นะครับพวก software management ในไทยเรามีซอฟต์แวร์ชื่อ StarCat นะครับก็น่าสนใจที่แบบจะเห็นเลยคอมพิวเตอร์ในองค์กรมีกี่เครื่องเปิดปิดใช้ซอฟต์แวร์อะไรอยู่หรือเจอ
อือฮึ อือฮึ
อะไรผิดปกติก็รีโมทลบได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่อนาคตนะครับ มี บทความนึงเขาว่ากันว่านะครับ เอ ไอ เนี่ย เป็นของขวัญที่สวรรค์มอบให้โจรมากกว่า
อื
คนทั่วไปด้วยซ้ำ
ม
เพราะเพราะ เอ ไอ จะมาช่วยในการทำนายหาช่องว่างหาโอกาสในการโจมตีหารูปแบบใหม่ๆเยอะแยะนะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ที่ผมฉายเห็นภาพเคลื่อนไหวของโลกครับครับ
อา โอเคค่ะสุดท้ายก่อนที่เวลาจะจะหมดนะคะอาจารย์เมื่อกี้เราพูดถึงโอ้มันมีในเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์เยอะ
ครับ ครับ
เวลาจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายของบ้านเราตอนนี้มันมันมันตามไม่ทันใช่ไหมสมมติมันถูกดูดไปแล้วอ่ะโอกาสที่จะไปตามเพื่อจะไปหาเพื่อที่จะไปฟ้องร้องไปอะไรเนี่ยมันยากใช่ไหมอาจารย์
ครับ ก็ ผมเชื่อว่าทุกๆฝ่ายก็พยายามจะพัฒนาอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกว่าอาชญากรเนี่ยเขามี passion ในการทำเลว <laughs> เขาก็นั่งประชุมกันตลอดเวลาเนอะส่วนรัฐเนี่ยก็หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ถ้าไม่มีเคสก็ยังยังนึกไม่ออกนะครับว่าจะทำอะไรป้องกัน
อ่า ค่ะ อืม
เราต้องเชิงรุกมากกว่าจริงๆกฎหมายเนี่ยค่อนข้างมีครอบคลุมนะครับจริงๆสถาบันการเงินได้เห็นธุรกรรมที่ผิดปกติเนี่ยต้องระงับก่อนนะครับมีมีกฎหมายบอกอยู่แล้วนะครับหรือถ้ามันเป็นตัวเลขที่เราเห็นเป็นหลักหลายล้านเนี่ยมันก็ต้องแจ้งเจ้าของ
อืม อืม
นะครับหรือหรือไปติดตามแต่ว่าปัญหาหนึ่งที่ที่คราวที่แล้วที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่า เราฝากทรัพย์นะครับแล้วคือถ้ามันหายโดยเทคโนโลยีเนี่ยธนาคารรับผิดชอบ
อืม
แต่คราวนี้ เราไปกดยินยอมเองไปยอมตามเขาเองอันนี้แหละครับเสียฟรี
อืม
กฎหมายยังยังยังตามไม่ทันในหลายๆเรื่องครับครับ
อา ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆตอนนี้เราก็ต้องพยายามระมัดระวังมากมากที่สุด
ครับ ครับ
อ่านะคะก็เอ่อเดี๋ยวลองดูเนาะว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่เปิ้ลกำลังคิดว่าจริงๆอะถ้าเราอยากตามทันเขานะเอาเขาบางคนนะ
ครับ ครับ ครับ
มานั่งเลยเนาะแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรเราก็ได้ตามเขาทันแทนที่ว่าตอนนี้เราก็รู้สึกเหมือนกับตามหลังเขาอยู่นะคะประมาณนั้นค่ะแหมวันนี้ก็น่าเสียดายมากเลยค่ะเวลาก็หมดลงแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ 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 ครับครับครับ ครับยินดีครับ
ที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ